สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บแฟร์ดีต่อเลยนะครับ ในกรณีที่เราแจ้งงานนะครับ หรือว่ามีปัญหาต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่จะทำยังไงนะครับ อันนี้ในมือถือก็เป็นแอปล็อกล็อกอินมาจะได้หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ให้เรามาที่ ในส่วนของตัวโปรไฟล์ก็ได้นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวหน้าแรกนะ ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะ ถ้าเป็นจากในคอมนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวเอ่อ ไลน์ตรงนี้นะครับ ไลน์แอดเนาะ call center นะครับ ก็มีจันทร์ถึงเสาร์นะครับ จันทร์ถึงเสาร์อันนี้ฝ่าย call center รับประกันก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ถึงหกโมงเย็นนะ แต่ว่าปกติผมจะใช้ในส่วนของตัว ไลน์ นะครับเล่น ไลน์ แอด แฟร์ดีนะ สามารถแอดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดเข้าไปนะ เขาจะมีในส่วนของตัวรายละเอียด คิว อาร์ code นะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้ถ้าเราแอดเป็นเพื่อนไปแล้วนะครับ เราก็กดแชทตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า Open Line นะครับ แบบนี้ได้เลยนะ เขาก็จะเปิดมาให้นะครับ ถ้าใครใช้ในมือถือเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวเมนูขึ้นมานะครับ เราก็บอกว่ากดติดต่อเจ้าหน้าที่ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเป็นเช็คเบี้ยด่วนทำอะไรพวกนี้ก็สามารถดาวน์โหลดสื่อการตลาดนะครับ วิดีโอการใช้งานระบบก็สามารถดูจาก ไลน์ แอดได้เลยนะครับ แจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอเวลาที่เรากดติดต่อเจ้าหน้าที่ไปเนี่ย แล้วก็ค่อยพิมพ์นะครับ ถ้าสมมุติว่ากด ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปตอนแรกแต่ว่ายังไม่ได้กดเมนูตรงนี้นะครับ เขาจะยังมองไม่เห็นนะครับ ก็คือแนะนำว่าเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตรงติดต่อเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยพิมพ์บอกไปได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครตรงนี้ได้เลยนะ ค่าคอมมิชชั่นน่าจะถูกใจนะครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนหลายๆท่าน หลายๆตัวแทนหลายๆท่านเลยนะครับ ก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าสมัครแล้วก็แจ้งมาหน่อยนึงนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์ให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ